ครับ สำบายดี ช่วงสายๆ ของวันเสาร์ที่ 27 พฤษภาคม 2566 ซึ่งมื้อนี้ก็ทั้งบ้านยางคำสี่หมู่บ้าน ก็สิได้จุดบั้งไฟประเพณี ซึ่งหมู่บ้านขบวนแห่ก็บ่ได้เบิ่งนำเพิ่นดอก นั่งเบิ่งอยู่บ้านสวนไปละ ลูกหลานไลฟ์สดมาให้เบิ่งก็ได้เบิ่ง เดี๋ยวนี้ก็หมอลำซิ่งก็จักหน่อยก็สิลำมาตัวนี้ สงสัยสิมีประมาณเกือบๆ เที่ยงคือบ่าย เพิ่นก็บอกบ่ถูกเนาะ ผมก็มีหน้าที่ให้น้ำต้นไม้ เดี๋ยวนี้ก็ปล่อยน้ำพลังแสงอาทิตย์ใส่ทุกสายน่ะ ทุกแถวรอบๆ บริเวณสวน มันแดดก็เลยพักผ่อน บรรยากาศทางภูเม็งเฮาก็ <laughs> สิตกแน่บ่ตกแน่ฝนก็ได้ เอ้า แล้วแต่เจ้าสิตกบ่ตกแล้วเนาะ ก็บ่อ่อนซ้อนเจ้าพอแปรละ น้ำบ่อึดบ่อยากไหม พลังแสงอาทิตย์ของหมู่ 12 นางิ้วก็ไหลดีอยู่ มื้อนี้มันแดด วันนี้มันแดด <laughs> เดี๋ยวนี้ก็พักผ่อนทนแฮงก็เปิดพัดลมพลังแสงอาทิตย์พร้อม บ่ต้องย้านฮ้อน ย่างพักผ่อน <laughs> พักผ่อนหย่อนใจที่กระท่อมบ้านสวนนี่แหละ บ่ทันได้สมบูรณ์แบบดอกคือว่าน่ะ พัดลมพลังแสงอาทิตย์สามารถเอาไปนำได้นี่พี่น้อง เฮ็ดเวียกอยู่ไสก็ตั้งอยู่ข้างๆ ล่ะ <laughs> ตั้งอยู่ข้างๆ ฮ้อนพี่น้องเอ้ย ฮ้อนเอ้า แต่ว่าฮ้อนแนวใดดอก ชีวิตชาวฮั้วชาวสวนมันก็ลำบากจั่งซี้เนาะ <laughs> ชีวิตชาวฮั้วชาวสวนมันก็ลำบาก ลำบากลำบน แต่ว่าก็ต้องทนสู้ เปิดพัดลมใส่แต่ก็นั่งเล่นล่ะพี่น้องเอ้ย <laughs> นั่งชมทัศนียภาพทางภูเม็งบ้านเฮา ผมมักบรรยากาศเลาะภูเลาะผาจั่งซี้พี่น้อง <laughs> มักบรรยากาศเงียบๆ มักบรรยากาศเงียบๆ นอนตื่นสวยมื้อเช้านี่ นอนตื่นตี 5 กว่าๆ ตื่นตี 5 กว่าๆ <laughs> มื้อนี้สงสัยสิอาบน้ำหลายเทื่ออยู่ดอก เพราะมันเอาแฮง เอาคล้ายๆ ฝนสิตก โอ้ย ว่าซั่นดอก <laughs> เอาคล้ายๆ ฝนจะตก นั่งเล่นอยู่ หม่องนั่งเล่นนี่ล่ะ เบิ่ง บรรยากาศทัศนียภาพทางภูเม็งไปนำ หมู่เพิ่นก็ไถหุดไถหยังบ่ได้ละ เขาเรียกว่าไถ หุดนา เพิ่นใส่ข้าวไฮ่ที่บุพ่อใหญ่แบ่งแม่ใหญ่ลำ ที่ติดกันกับผมนี่ล่ะ ติดถนนใหญ่ ทางขึ้นหมู่บ้านอิงดอยภูเม็ง ค้อนขี้ปากก็ส่งคืออยู่เด้ล่ะ มื้อนี้ก็วันที่ 27 ก็เริ่มตกไปฮอดพุ้นเด้ เขาว่ามันสิแม่นบ่ เอ้า ตกยามใดก็แล้วแต่เจ้าสิตกบ่ตกกันซะเนาะ รับรองบ่ตกขึ้นฟ้าก็แล้วกัน <laughs> มันตกลงดินคือเก่าล่ะฝนน่ะ ตกจนคนได้จมพุ้นล่ะ มันแดดเฮ็ดเวียกบ่ได้ เพิ่นเป็นบุญเป็นงานก็บ่ได้ไปเบิ่งนำเพิ่นดอก มันเฒ่าแล้วเบิดม่วนแล้วคือผมว่าล่ะ <laughs> เบิดม่วนแล้ว ทานนำเพิ่นแล้วก็ได้บุญคือเก่านั่นล่ะ ครัวเรือนละ 300 ก็ได้ ฮอดบ่ได้ไปเบิ่งหมอลำซ้ำแหม มื้อคืนก็ได้ ลูกเบิ่งแต่เด็กน้อยลูกหลานเขาไลฟ์สดมาให้เบิ่งก็ม่วนแบบผู้เฒ่ากันละ หมอลำผู้เฒ่าเนาะ <laughs> หมอลำซิ่งผู้เฒ่า หมอลำซิ่งประยุกต์ สำบายแม่นหมาแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่งไปกินข้าวแล้วก็นอน เออน่ะ อากลากอยู่น่ะ แกได้แน่บ่ อาหารเช้ามื้อนี้ก็แม่นทอดไข่ กับย่างหาแหย่ไข่มดแดง มันเริ่มเป็นแม่เป้งเบิดแล้วล่ะ มันเอามาคั่ว แหมๆ ซดน้ำแซ่บอยู่เด้ล่ะ <laughs> แม่เป้งมดแดงหานำฮั้วนำฮาวรอนี่ล่ะ ป่าไม้ป่าแหล่อ้อมสวนอยู่นี่ล่ะ ก็พอได้กินอยู่ บ่ได้ลงไปบ้านไร่นาเรา คงอีกหลายมื้ออยู่ เจ้าน้อยก็สิเข้าไปซื้อแฟ้บมาซักผ้า อัดคลิป ลงช่องยูทูบแต่ละมื้อแต่ละมื้อ เว้านัวหัวม่วนกับพี่กับน้องตามภาษาผู้เฒ่าเนาะ มีแนวใดก็แลกเปลี่ยนกัน ขอบบุญขอบคุณที่พี่น้องติดตามเด้อนะครับ ต่างจังหวัดส่วนมาก ในพื้นที่ตำบลนาคำบ่ใครฮู้จักดอก ส่วนมาก <laughs> ฮู้จักต่างจังหวัด เอาบ่เป็นหยังเนาะ ผมบ่ได้หวังผลอิหยังดอก เพื่ออยากสิถ่ายทอดวิชาความรู้ หรือว่าเทคนิคการปลูกทางด้านการเกษตรต่างๆ ซึ่งผมก็ผ่านการอบรมมาหลายเติบพอสมควรอยู่ สมัยยังหนุ่มยังแน่นนะครับ สมัยยังหนุ่มยังแน่น เดี๋ยวนี้มันก็สูงวัย 70 กว่าปีมาแล้วเนาะพี่น้อง มันก็คือว่าล่ะ ก็เฮ็ดแบบผู้เฒ่าบ่ทันได้เรียบร้อยดอกทันได้ล้อมหัวล้อมห้าดอกที่ทางก็ได้ งามได้กึดมันบ่จังล้อม ทำงานตามขั้นตอนตั้งแต่กระท่อมบ้านสวนก็บ่ทันได้แล้วเสร็จสมบูรณ์แบบเด้เหลืออยู่5%หนึ่งเด้ อีกสิ้นเดือนนี้ก็คือสิเต็ม 100% อยู่พี่น้อง เดี๋ยวนี้สร้างเพิ่นก็เอาบุญ สร้างแหน่ร้านวัสดุแหน่เพิ่นก็สิเอาบุญ บุญบ้านเพิ่นเนาะมื้อนี้ ผมก็มาอยู่โซนภูเม็งเลาะบ้านนางิ้วหมู่12นะครับ ก็เลย บ่อยากไปไสมาไสแล้ว นอกจากมีภารกิจจำเป็น ก็สิได้ไปคารวะศพ ญาติผู้ใหญ่เสียชีวิตอยู่ดอก คือย่าอ้ายใหญ่ มีศักดิ์เป็นพ่อลุงคุณพ่อถวันนวลบุญมาหรือว่าไอ้ทิดหวน นะครับ ลูกของคุณ ญาตุ่ม สังปูมีพุละนะครับ เพื่ออยากกันที่ได้ไปอยู่นะครับพุละภาค แรงๆพุละจังสิไปคารวะศพจักข้าว เบิ่งฮือสิแม่นมื้อเผาอาจจังสิไปกะบอกบ่ถือเพราะภารกิจมันคนบ่คือกันเนาะ ขอให้อ้ายชายไปอยู่สู่สุคติโลกสวรรค์เด้อ ฮักหอมกันมาแต่เกิดพุ่นละนะครับ ฮักหอมเราก็ เป็นเครือญาติเป็นพี่เป็นน้องมีศักดิ์เป็นพ่อลุง ไปอยู่นำกันกับพี่ใหญ่อ้ายวันลบเทพรังสฤษฎิ์พุ่นละ <laughs> พระเจ้า อยู่นำกันอยู่กรุงเทพก็อยู่กันนี่อยู่แถววัดประยูร วัดประยูรวงศาวาสสมัยก่อนเขาจะเป็นบ่าวสำหน่อยไปทำงานอยู่พุ่น ผู้อ้ายผมก็ไปเรียนอยู่พุ่น เราก็เป็น รองผู้จัดการธกส.สาขาหนองเรือสมัยโบราณ ซุ่มลูกค้าธกส.อาจจะจำได้ดีอยู่ดอกอ้าวก็ว่าไปนะพี่น้องเนาะ คนเฮา พี่น้องครับทางบ้านดอนแขมดอนค้อมหนองนางวงก็เริ่มมีควันเมฆ ทยอยมาเรื่อยๆเด้ เอ้าอากาศเดี๋ยวนี้เอ้านะครับ เอ้ามากๆว่ามันเอาธรรมดา เอาคักๆครับ โซนถนนขึ้นภูเม็งเฮาหมู่บ้านนี่ดอกก็มีรถแล่นผ่านตลอดที่พี่น้องมีร้านค้าอยู่ทางในพุ่นล่ะแถวๆเอ็นใหญ่พุ่นล่ะ <laughs> ร้านค้าอยู่หัวโค้งเลยฝายหลวงหรือว่าโศกแค่ไป รถก็แล่นวุ่นมั่นวุ่นมั่นอยู่เพราะมันนี่แหละนะครับนี่ล่ะพลังแสงอาทิตย์ว่างๆอยู่ช่วงนี้ล่ะว่าหลักสุดท้ายอยู่ หน้าบ้านสวนวัชรพลพอดี คันแม่นใส่ดีๆก็สิประมาณจัก4หลัก เขาเจ้าหันจังได๋บุ เขาเจ้าบ่มากำกับการแสดงเลยจงช่องว่างหม้องนี้ไว้มันก็เลยย่ำขึ้นเลยบ่งามตาปานใด มันสิมีแต่สามแยกข้างหน้าไปหั่น หม้องหลังกงไม้ใหญ่ต้นแดงใหญ่ไปนี่ล่ะ มันสิเป็นช่องว่างคันแม่นคนก็แม่นแขววัวมันเถาะหม้องเนี่ย ประมาณ 4 หลักนะครับ ในเร็วๆ นี้ผมก็สิเดินทางไปขอบ้านเลขที่เทศบาลแล้วก็สิเข้าหน่วยไฟฟ้า การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคอำเภอหนองเรือ อยู่ซ้ายมือเลาะๆ แถวสิเข้าโรงพยาบาลหนองเรือเนี่ยนะครับ เพื่อที่ไปเดินเรื่องการขอใช้ไฟฟ้า เพราะว่ากระท่อมบ้านสวนมันต้องใช้ไฟฟ้าหลายเด้ อย่างที่ละ 15 แอมป์หมดเด้ เพราะว่ามันใช้เครื่องเพื่อเอียงต่างๆ หลาย เครื่องสุขภัณฑ์มั่ง เพราะมันติดแอร์แทบทุกห้องเลยนะครับ ติดแอร์แทบทุกห้อง ก็ต้องมีไฟครับ ก็คาดว่าบ่โดนดอก ทีนี้ก็ใช้พลังแสงอาทิตย์ไปก่อนครับ ใช้พลังแสงอาทิตย์ ใช้พลังแสงอาทิตย์ไปก่อน ชาร์จโทรศัพท์ไปนำ เว้าไปนำไปซั่นล่ะ ชมบรรยากาศ ทัศนียภาพภูเมืองบ้านเฮายามงายแก่ๆ ใกล้สิเที่ยง <laughs> บ่มี อยู่พี้ก็เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเด้พี่น้อง บ่แม่นว่านั่งเล่นจักเทื่อเด้ บ่ได้ นอนเว็นมาสองสามมื้อแล้ว มื้อวานก็หลับอยู่ เพราะว่ารู้สึกว่ามันจั่งใดล่ะ อากาศน่านอนเด้ มื้อนี้ก็คือสิบ่ได้นอนดอก เพราะว่าจักหน่อยก็สิไปทำธุระในหมู่บ้านอีกแล้ว <laughs> แล่นเข้าแล่นออกติดไปแล่นมาอยู่นี่ล่ะ เกี่ยวกับภารกิจทางด้านการเกษตร ดูแลเป็นกรณีพิเศษ เอา ผมก็บ่อยากเว้าหลายไปเด้แหละพี่น้อง เพราะว่ามันสวยเนาะ ขอบคุณขอบคุณพี่น้องที่ติดตามเด้อนะครับ เบิ่งแยง มีปัญหาแนวใดก็ถามกันเข้ามานะครับ บ่ได้ว่านะครับ ถือว่าผมเป็นส่วนหนึ่งที่ให้กำลังใจกับพี่น้องผู้ที่มักเกษตรแบบผสมผสาน โครงการต่างๆ มันสิหลั่งเข้ามาหลายอยู่นำผมนี่ก็ได้ ว่าคนผู้เดียววินพุ้นละ จักสิเฮ็ดได้หยังแหน่ เอ้า ช่วงนี้ก็ขอกราบขอบคุณพี่น้องที่ติดตามเด้อนะครับ พ้อกันช่วงโอกาสต่อๆ ไปอีกครับผม